เอ้ยนั่นนั่นคุณตาล้นเรียกแล้วอุ้ย คุณตาเรียกไปหาผู้บ่าวบัวงามอุ้ยไปอีหลีพ่อใหญ่เสมลูกเจ้าแม่บ่แม่นสิลัดป่าไปซะตินั่นพ่อใหญ่เสมเอ้ย ลัดป่าอีหลี
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อ่อนเขา ผีมาย่ำใดอ่อนย่ำนั่นเต ปุ่นนอนเร็วปีเอ้ย ปีเอ้ยนอนเร็วปีเอ้ย เอ้ยนั่นนั่นคุณตาล้นเรียกแล้วอุ้ย คุณตาเรียกไปหาผู้บ่าวบัวงามอุ้ยไปอีหลีพ่อใหญ่เสมลูกเจ้าแม่ สาวอุ้มเอิ้นไว้แล้ว เอาลังเล่อยู่บัดนี้เอ้าโอ้พุ่นผู้บ่าวบัวงามพุ่นผู้บ่าวบัวงามพุ่น มาอีหลีเลยพุ่น ไปบ่ไปนำผู้บ่าวบ่ สิไปกับห่วงน้องค่ะน้องเอิ้นไว้อยู่บ่แม่นสิลัดป่าไปตะตินั่นพ่อใหญ่เสมเอ้ย ลัดป่าอีหลี ฮ่าฮ่าฮ่าหยาแม่ไข่หยาแม่ไข่ อุ้มว่าไปลักเฮ็ดหยังมันบ่ทันใหญ่ เฮ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ล่อพี่ไว้บ่ให้พี่ไปนำผู้บ่าว เออ หลอกล่อพี่ไว้ค่ะหลอกล่อพี่ไว้นี่วิธีอ่อนเขา เขาอ่อนไว้อ่อนไว้ เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นภาพที่น่ารักมาก พี่เพิ่นยืนโอเอาน้องเพิ่นแหม่เอ้ย เอ้ยอีหลาตาอีหลาได้น้องอีหลาสิโอจังสี่บอ ฮะ หันมีน้องของเจ้าของนี่สิโอจังสี่บอ พุ่นน่ะเอาค่ะกวนๆเบิ่งอุ้ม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 เบิ่งนางเต็มตึงลึงอยู่ล่ะ คนเขาทุนใหญ่หุ่นเต็มเนาะเอาพี่ปีนั่งลงเบิ่งนั่งลงคือน้องเบิ่งเร็วๆเอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเบิ่ง นั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลง อย่าย่างหลายอุ้มเวียนหัว <laughs> เอาละเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เออถูกันคนละเทือ เอาเอา เอ้ยมาเบิ่งคนยาวกับคนสั้นนั่งเด้อค่ะบัดนี้เด้อ เมื่อกี้ดูคนสั้นนั่งไปแล้วโอ๊ยสินั่งพี่มาดูคนยาวนั่งนะคะ จังได้ขี้โผว่าเต็มคือเขาเถอะ เขานั่งเขาคือเต็มอุยุอยู่ นั่นเห็นบ่อ้าอุ้มมาเขานั่งแบบนี้เขานั่งแบบนี้ เออ นี่เขานั่งแบบนี้เออ เบิ่งคนสั้นนั่งเด้อค่ะเด้อ จักพุ่งจักอันนมอยู่ปองใด เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย ถูกับถูพี่คักโพด และอ้วนอัวกันอยู่บัดนี้เอ้าเอ้าหมู่ปองไปปองมาแล้วเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เฮ้ยอย่าฟาดห่วงฟาดงานแล้วสาวอุ้ม เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่อยแล้วอุ้มย่อยแล้ว อย่าเล่นดินฮะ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  แม่อย่าเล่นดิน ใส่ชุดงามๆแม่ นั่งเอานอกนั่งเอานอก โอ้โหโอ้โหจะปีนไปไหนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายสิฮักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนกระเด็นได้ แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่ แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่ ว้ายว่าติรักลูกสาวไปแล้วคือมาไว้แท้มาแตะไปหาน้องกุ้งน้องปลา บ่ได้แต่ไปตัดหญ้าตัวนี้ หืมหืมหืม เออพ่อมาแล้วพี่ปีวะไอ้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 ดีใจแห้งดีใจแห้ง ได้ยินเสียงรถพ่อมา เฮ้ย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  มาแล้ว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  <laughs> อีพ่อมาแล้วอีพ่อมาแล้วอุ้มวะ หืมหืมจะได้เที่ยวแล้วจะได้เที่ยวแล้ว เออเออพี่ปีพี่ปีเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็ได้ไปเที่ยวเฮาก็ได้ไปเที่ยวว่าสั่นเออ เฮ้ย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 ดีใจแห้ง พูดอ่ะเออ ยังสิดีใจปานนั้นเฮ้ย เฮ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะ อ่อนกันใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้วสิไปหาพ่ออุด <laughs> โอ้ยกระแต้วแวดเอ้ย แต่แหลนแต่ จังแม่นเนาะ เห็นพ่ออูดเขียนหยามา <laughs> สิแล่นไปหับหยาพ่ออูด <laughs> สิไปป่นเสบียงเลี้ยวแต่นึงเด้ค่ะบ่มีหยาก็เลยกลับคืน <laughs> วันนี้เห็นรถหยามาแล้วว่าสัน ไปบ่ไปบ่ ไปเที่ยวบ่ไปเที่ยวนำปีปีบ่ เอ้ย แม่ฟ้าใสอาบน้ำ แม่ฟ้าใสอาบน้ำอยู่ค่ะโอ้ยข้าวโพดเฮาเป็นจังไดใหญ่ละย่างข้าวโพดนี่ เบิ่งเบิ่งสิไปเบิ่งข้าวโพดก่อนเป็นตาได้กินบ่ โอ้ เริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง พุ่น โอ้ยามตัดจังสิบอกมาเอาพะนะ ฝักใหญ่แล้วค่ะฝักใหญ่แล้วนี่ นี่ โอ้ต้นนี้ได้สองฝักค่ะเขากำเขากำนี่ นี่ เลยใหญ่แล้วนะคะข้าวโพดฝักเริ่มโตแล้ว งามแล้วงามแล้วใกล้สิได้กินแล้วใกล้สิได้กินแล้ว บ่เกินปีนี้หรอกค่ะได้กินแท้ข้าวโพดนี่ของแม่ค่าย โอ้โอ้อ่อนกันอีกละพุ่น สองสาวอ่อนกันอีกแล้ว โอ้ โอ้โห บ่อยากอายพี่เลยเนาะนอนตดนอนนั่นนี่อยู่ รับบ่นั่น อุ้ยรับมีพี่มายืนเฝ้ารับเลย ลุกลุกอุ้มไปปีมาไปเที่ยวไปเที่ยว อุ้มลุกขึ้นลุกขึ้น พี่สิพาไปเที่ยวนี่แหม แสดงว่าเมื่อคืนนี่ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยมาได้นี่อยู่บ้านบะแม่นบ่ มานอนนี่ แม่นแต่แท้เลย บอกแล้วยังบ่เชื่ออีกมีการปล่อยลมอีก อุ้มเอ้ย จึงแม่นเนาะ เพื่อน พุ่น เสียงดีครับปียักษ์ขุดปียักษ์ขุด อยู่หมองใดเป็นหลุมหมองหันได้นี่แมคโครนี่ โอ้ยยา กระปุกลูกสิได้พายเนาะขันบ่ได้แม่เบิ่งแน่พุ่น ตันจือลือคือแม่ ขั้นขั้น เสียงถูเสา <laughs> ตั้งปุ่นถูเสาตั้งปีถูพี <laughs> โอ้ ยกขากำไว้ยันถึงน้อง <laughs> นี่ล่ะค่ะถ้ามาหาตาอุ่มยำใดก็สิเห็นภาพจังซี่ล่ะค่ะนี่ นั่นนั่น <laughs> ขามน้องไว้อีกห้ามลุกห้ามลุก <laughs> ขั้นนี้แล้ว ขั้นนี้แล้วขั้นนี้แล้ว <laughs> เอาว่าจังได้อุ้มไปได้บ่ <laughs> โอ้ยออกได้แล้ว ว่าแต่สิออกจากใต้ท้องเขาบ่ได้ ถูคักถูแน่พูดเว้ยเออดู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  อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ สาวปีด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ผู้ใดแล่นผ่านผู้ใดแล่นผ่าน เออ โอ้ยใจสิขาดละให้จับจังหน่อยเนี่ยเออนั่น ให้จับแน่โอ้ยคิดหอดแห้ง <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า จ้าใจสวยเร็วๆ ใส่ ใส่ ใส่เสียง
เดี๋ยวด้วย หวาน
เฮ้ย